สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์ พารวยเด้อครับพี่น้องวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน หกสิบแปด ครับเช่นเคยครับพี่น้อง มาสรุปข้อมูลให้กับพี่น้อง เอฟ ซี เด้อครับผมแล้วก็ ปล่อยต่องวดสามสำนักเช่นเคยครับผมต่องวดวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน หกสิบแปด ครับ สำหรับเมื่อคืนนี้ครับพี่น้องเนาะ ปู่พิษณุโลกครับผมเก่ามาเชียร์กับ อาทวงอยู่ดีครับผมว่าเลขปูมีหน่อยหางมากครับพี่น้องเนาะว่าพระหันเพิ่น แยกบนแยกล่างชัดเจนเลยครับผมปูพิษณุโลกเขา ล่างสองสามครับผมออกตัวกลับก็ถือว่า สุดยอดคือกันนะครับผมเพราะว่าเพิ่นให้แค่สองคู่เอง ครับสองสามกับสองสองเลขล่างเพิ่นให้ ครับก็ติดปูไว้เด้อครับผมเดี๋ยวจังใด ใกล้ๆมือก็ได้ครับพี่น้องเนาะถ้าปูมีที่เด็ด เลขรัฐบาลไทยเดี๋ยวก็มาเชียร์จะมานำเสนอให้พี่น้องจี้เด้อครับผมครับปู่พิษณุโลก ครับพ่อ จอยอาจารย์ม่วงหวานครับพี่น้องเนาะสองสามสามสองครับอีกหลายๆเสี้ยนเดี๋ยวไปเบิ้งน้ำกันพี่ประกายเต็มเต็มครับผมสองแปดบนครับ นี่แหละครับพี่น้องมาสรุปให้พี่น้องจี้เบิ้งเป็นข้อมูลเด้อครับผมแล้วก็ ปล่อยต่องวดพ่อลาดพร้าวเด่นเดินดีก้าวมาเชียร์ให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ้งตัวเด่นไว้ก่อนครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขครับผมนำเชียร์ พารวยก็ขอกราบขอบพระคุณปูแล้วก็ ขอบพระคุณขอบพระคุณทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์เด้อครับผม ครับไปรับชมรับฟังตำเล่าในชุดนี้กันเลยครับ เต็มๆครับพี่น้องเลขปู
โอ้ดีแต่บ้านเลขที่ไหม
สามสองสองสาม ปู่พิษณุโลกเดี๋ยวเลขไทยเก่าไม่ใช่สิไปตามได้ครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวปูนี่แหละครับพี่น้องมีที่เด็ด อาจารย์ม่วงหวานครับผม
โอ้
เข้าเด่นบนล่างสามแล้วก็มาที่ ตัวประกบคู่บนล่าง สามสอง อาจารย์ม่วงหวานโอ้ปูพิษณุโลกนี่แล้วสองคู่ ล่างก่อน
อืม
แยกบนแยกล่างเลย
หายากเดิเทิงเด็กไทยเด็กลาวนี่เป็นจังซี่
แม่นยังได้จริงๆล่ะ
เนาะ
ปู พ่อจ่อย
เนี่ยพ่อจ้อยเขาอีกเหรอ
เข้าสามครับผมแล้วก็ สองตัวตัวเน้นนะครับพี่น้องสองสามตัวกลับ พ่อจ่อย พ่อจ่อยพอม่วงหวานครับผมงวดนี้มา
อืม
พี่ประกาย
โอ้พี่ประกายเต็มเต็ม
เต็มเต็ม สองแปดครับผม
อืม
สองแปดเต็มเต็ม เสียแต่ว่าลักลอยบน ให้สามนะครับผมลักลอยสอง มองสันสามตัวแตกครับ พี่ประกายเต็มเต็มครับพี่น้องครับ ทุกเซียนทุกอาจารย์ก็ติดไว้เด้อครับผม
เริ่มเข้าเลยดิ
เมียน
เริ่มเข้าแล้วค่ะท่านผู้ชมมัน
ที่ปูนา
อ๋ออันนี้เด่นเนาะ
เขา หลักสิบครับผมหลักสิบสาม
ค่ะ
อาจารย์สุเมธเข้าสามครับผม เข้าสามว่างไว้หลักสิบแล้ว
อืม อันนี้แต้มเดียวว่าเท่า
แม่น อาจารย์เอ เข้าสามคือกันครับ
อันนี้
ว่าหันสามหลายนี่เนาะ
ทีมงานเลขเด็ด
ครับ
เลขวิ่ง
พ่อกระนวลเข้าหลักร้อยครับผมสอง เข้าหลักร้อย เซียนกระทุ่มแบนกอดข้อกันเลยครับพี่น้องสองแปด ครับเลขเด่นเลขวิ่งเพิ่น ประกบคู่หนึ่งแปดครับผมแต้มเดียว
เอาเท่ากระทุ่มแบนกับอันอาจารย์โคราชเป็นยังไง
อาจารย์โคราชหลุดครับผม
แน่
<laughs> ก็จะเห็นตอนเหนือจังไง
อืม
เอาสามสำนักครับผม
ค่ะ
มาแปดเลยครับพี่น้องเลขมาแปด
รุดสำนักหนึ่งดิเนี่ย
พ่อลาดพร้าวหลุดครับ
อืม
มาแปด ปล่อยต่องวดกันเลยครับผม ปล่อยต่องวด ชีวาบุรุษซ้ำหรอครับผม สามสำนักนี้ครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับพี่น้อง พ่อลาดพร้าวสูตรที่หนึ่งได้ห้ากับหกสูตรที่สองได้หกกับเก้า เก้ามาเชียร์ได้เจ็ดแปดเก้า เด่นเดินดีได้ศูนย์หนึ่งสอง ครับ นี่แหละครับผม ลองเอามาว่างมาเทียบบังกรได้ครับผมตอนนี้ก็ บชนกันเนาะ แยกกันไปอยู่ครับผม
อืม
นี่แหละครับ แนวทางตำลาว
ส่วนตัวสองสำนักคือเก่า
โอ้เก่า
อืม เด่นเดินดีบ่เขา แต่เราต้องเอาสองสำนักนี่มาประกบเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองแค่นั้น
บ่แน่เด้ เก่านี่สิต้องมีให้เห็นทุกงวดอยู่แล้ว
อืม
บ่ว่างวดใดครับจันทร์พุธศุกร์ระวังให้ดี
ผู้นี้อาจจะ เป็นผู้แลนใส่สองสำนักนี่ก็ได้ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่งเก้าสองออกดิละบัดนี้เฒ่า
ปากเว้านี่ติ
เอ้า เฒ่าเลขไทยออกเก้าสองกันบ่หั่น
แม่น
นั่น
รออยู่เด้
เน้นว่าเฒ่าอีหลีเด้ค่ะท่านผู้ชมเนาะ
แต่เฮาลืมข้าวเนี่ย สิมาแล้วนี่พี่น้องระวังเด้อ เก้าสองนี่
เอานี่เด้อเฒ่าคันว่าจั่งซั้น
ตีไปนำจักหน่อย ครับ
จอบดินี่จอบดินี่
แม่น ต้องตามตลอด
อืม กับศูนย์หกกันบ่เฒ่า
แม่น
นี่ เอาศูนย์หกกับเก้าสองเด้อค่ะท่านผู้ชมเอาไว้เนี่ยค่ะเพราะว่า
แม่น
ไทยสิออกใหม่แล้ว
ครับ
ค่ะเพราะว่าสุดสุดไทยออกว่าหันนี่ท่านได้มาอ่านบ่เฒ่าศูนย์หกกับเก้าสอง
แต่เนี่ยมาเล่า
นี่แท้เลยเฒ่า
เอาครับพี่น้องครับผมก็ได้เห็นกันแล้วครับพี่น้องเนาะก็ติดไว้เด้อครับผมแนวทางตำลาวกับนำเชียร์พารวยครับ ติดตามอาจารย์ใดชอบอาจารย์ใดครับพี่น้องเนาะเป็น เอฟ ซี อาจารย์ใดก็ลอง อ่าตามเพิ่นจนครบอาทิตย์แล้วครับพี่น้องครบอาทิตย์จันทร์พุธศุกร์ครับผม ครับ เอาท้ายคลิปก็เช่นเคยครับผมมีความสวยความงามมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี ก็ต้องขอ ขอบพระคุณ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เด้อครับผมที่เขามาอุดหนุนครับผมความสวยความงามครับพี่น้องเนาะบ่ว่าจะเป็นสบู่เซรั่มครับผมแป้งตลับครับ ใส่แล้วก็หน้าใสขึ้นเด้อครับผมหน้าใสขึ้นครับก็แล้วแต่ถือครับพี่น้องเนาะลองเอาไปใส่เบิ่งครับก็มาเชียร์ก็ ถือว่าใส่ถือครับผมกับน้ำเชียร์ครับ เอาท้ายคลิปนี้ก็ฝาก อ่า ความสวยความงามไว้ให้พี่น้องที่ได้เบิ่งพร้อมเด้อครับผมครับคลิปนี้เป็นแนวทางตำลาวชุดสรุปและก็เป็นปล่อยต่องวดสามสำนักครับผมขอให้พี่น้องที่โชคดีครับถูกหวยแล้วเงินไปน้ำกันตำลาวสองทุ่มครึ่ง ยี่สิบเจ็ดมิถุนายนหกสิบแปด สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะ เอาถ่ายคลิปหลังจากส่งผลงานตัวเลขให้เอฟ
ครับ
ซี ได้เบิ่งได้วิเคราะห์แล้วน้ำเชียกับกองมาเชียขออนุญาตแฟนคลับทุกท่าน ขายครีมเด้อค่ะ
แม่น
สั่งเขามาได้ก็คือ
ครับแอดเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์ได้ครับพี่น้อง
ค่ะ
ศูนย์ เก้า แปด สี่ เจ็ด สี่ ศูนย์ หก แปด สามครับผม
ขายดีอันดับหนึ่งเด้อค่ะสามอย่างนี้ สบู่เซรั่มท่านา เซรั่มท่านาแล้วก็ปิดท้าย แป้งตลับค่ะขายดีอันดับหนึ่งแป้งตลับนี่เบอร์สองขายดีมากค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ต่อมากะเซรั่มตอนนี้เพราะว่าสบู่เพิ่นก็ว่าใส่ดี แต่ว่ามันบ่ได้หมดไวค่ะเพิ่นเอาไว้แต่ทาแตหนาเซรั่มนี่
ครับ
แล้วแต่ผู้บีบหลายเนาะเถาะ
แม่น
ค่ะ เซรั่มจะเป็นหัวปั๊มเด้อค่ะ หัวปั๊มคือจัง ครีมทาผิว
ครับ
ค่ะ หัวปั๊มครีมทาผิวกะ ใส่ดีค่ะท่านผู้ชมค่ะหอมค่ะ ส่วนมาก เอฟ ซี แม่ เอฟ ซี เอื้อยอ้ายน้ำเชียเพิ่นจะใส่เซรั่ม
ชุด ชุดนี้น้ำเนาะ
ชุดนี้นี่นี่ชุดนี้ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
หลักร้อยเด้อค่ะ ชุดนี้หลักร้อยค่ะ ไม่แพงค่ะถักไล่มาเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
อีกรอบแน่เถอะ
ศูนย์ เก้า แปด สี่ เจ็ด สี่ ศูนย์ หก แปด สามครับผม
ค่ะ
ครับจะขึ้นน้ำเชียร์ได้ครับพี่น้องครับเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์บ่แม่น
ค่ะ
ไอ ดี ไลน์ได้ครับผม
ค่ะ ถ้ารู้สึกว่าแพ้คัน หรือว่าผื่นแดงจังสีแสบปวดจังสีค่ะ ให้หยุดใส่เนาะ
ครับ
ถือว่าเฮาแพ้ค่ะ
แม่น
แพ้ ค่ะ ให้ให้หยุดเด้อค่ะท่านผู้ชมแม่ เอฟ ซี เพิ่นก็คือสิรู้เนาะค่ะว่า ถ้าเฮาแสบเฮาคันแล้วก็ให้หยุดเด้อค่ะ
ครับ
ครีมค่ะน้ำเสียก็ทดลองโอ้ยหลายครั้งเนาะเฒ่า
แม่นลองทุกอย่างครับมาอ่าใช้กระจ้างกับนี่แหละครับผม
ค่ะ
ชุดนี้แหละ
ใสกระจ่างเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
อันนี้ก็ชะลอความเหี่ยวค่ะ
ครับ
บ่แม่นว่าจะให้ตึงเลยเนาะค่ะ เซรั่มค่ะท่านผู้ชม
นี่ครับผมลองเอาไปใส่ทดลองเบื้องก้อนก็ได้ครับผมครับ
ค่ะ แต่ว่าก็ดีใจขอบคุณ เอฟ ซี เนาะค่ะที่เพิ่นกลับขึ้นมา
ครับผม รอบสองรอบสามเนาะ
อืมรอบสามแล้วค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เซรั่มทาหน้าค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นใช้ดี สบู่ก็ใช้ดี แต่ว่าเพิ่นแบบว่าเอ่อมันบ่ได้หมดง่าย
แม่น
ค่ะเอาทักไลน์มาเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ